คอนโดมิเนียมเนี่ยจะราคาบวกประมาณ 6% ต่อปี ราคาที่ดินเนี่ยก็จะบวกประมาณ 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็น เรียกว่าเป็นตลาดของผู้ซื้อ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Me Please นะครับ และเป็นประจำทุกสัปดาห์ของวันอังคารนะครับ ที่มาพบกันผ่านช่องทางของ InfoQuestNews นะครับ ที่จะนำความรู้เรื่องการเงินและการลงทุนนะครับ ผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ กูรูในด้านต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมนะครับ และสัปดาห์นี้นะฮะเราจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาเรียนรู้เรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทคอนโดครับคุณผู้ชม เพราะว่าในยุคสภาพของเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า demand ของผู้ลงทุนในตลาดคอนโดเนี่ยดูเหมือนว่าจะลดลงไปหน่อยนะฮะแล้วก็แต่ว่าดูเหมือนว่าจะสวนทางกับ supply ของโครงการคอนโดมิเนียมที่มีอยู่จำนวนมากนะครับและจังหวะนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสในการลงทุนสร้างผลตอบแทนในอนาคตที่ดีหรือไม่ และมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเองอย่างตัวผมเองเนี่ยจะสามารถคว้าโครงการดีๆเนี่ยมาอยู่ในมือเพื่อสร้างผลตอบแทนในอนาคตได้อย่างไรนะฮะและวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากกูรูผู้คร่ำหวอดในโครงการคอนโดมิเนียมนะครับคุณภัคริน ทัตติพงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจคอนโด Value บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับสวัสดีครับคุณภัครินทร์ครับครับถามก่อนเลยฮะก่อนอื่นต้องถามถึงสถานการณ์คอนโดมิเนียมวันนี้เองฮะ
สวัสดีครับคุณโซ่ครับ ครับ ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะในสภาวะของเศรษฐกิจที่
อืม
ดูเหมือนว่าจะเจอทั้งโควิดด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจจะซบเซาด้วยปัจจุบันภาวะตลาดเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม ครับ คือก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยก็ เศรษฐกิจมันก็ถดถอยทั่วโลกนะครับ
อืม
มันก็กระทบต่อประเทศไทยนะครับอย่าง
อืม
เมืองไทยเนี่ยเรารายได้จากการส่งออกนะฮะแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยมันก็
ครับ อืม
ตัวส่วนนี้กระทบเยอะพอสมควรนะครับ
ครับอืม
ก็กระทบต่อผู้ลูกค้าของคอนโดนะครับ
อืม
งั้นเนี่ยถ้าเราดู ยอดการขายคอนโดเนี่ยใน 9 เดือนแรกนะฮะของ
อืม
ทั้งตลาดเนี่ยก็จะหายไปประมาณ
ทางตลาด
50% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
โอ้ ครับครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่ การเปิดโครงการเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับคือ
อืมอืม
developer ก็จะชะลอการเปิดโครงการแล้วก็ขณะเดียวกันลูกค้าเองก็ชะลอการตัดสินใจซื้อเหมือนกันเพราะว่าคอนโดนี่มันเป็น
ครับ อืม
commitment ระยะยาวนะครับเขาต้องมั่นใจเรื่องของการงานเรื่องเศรษฐกิจในการซื้อคอนโดนะครับ
อืมครับ อา ครับอืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตลาดต่างชาตินะฮะมันก็
อืม
ค่อนข้างจะชะลอตัวลงคือคอนโดเนี่ย
อืม
นอกจากลูกค้าไทยแล้วจะมีลูกค้าต่างชาติจำนวนหนึ่งประมาณ
อืม
20-30% ทุกปีนะครับแต่พอโควิดเข้าไปเนี่ยปิดประเทศนะฮะเดินทางไม่ได้ก็
โอ้ครับครับ อืม
พวกนี้ก็ปีนี้ก็เรียกว่าเหลือน้อยมากนะครับเพราะเขามาไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็นจีนอะไรงี้นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นจีนนะครับ
อ๋อครับอืม
ตรงนี้ก็จะชะลอไปนะครับ
อืมครับครับ
จากผลกระทบอย่างที่เรียนว่า ยอดขายเนี่ยลดลงแล้วก็ ลูกค้าก็ชะลอตัวนะครับก็ทำให้
อืม
supply เนี่ยเหลือค้างในตลาดคือปกติ supply ก็จะ absorb ไปเรื่อยๆนะครับแต่ปีนี้เนี่ยก็จะมี
อืม
supply เหลือในตลาดเยอะหน่อยนะครับ
ครับอืม
แต่ถ้าเรามาส่องดูลึกๆแล้วเนี่ย
อืม
จะเห็นว่า segment ที่ยังไปได้ค่อนข้างดีเนี่ยน่าจะเป็น
อืม
segment กลางๆนะครับก็คือระดับ
แกนกลาง
2-3 ล้าน 3 ล้านกว่าอะไรเงี้ยนะครับยัง
อาๆครับๆ
เรียกว่าผู้บริโภคยังซื้อได้นะครับแต่ว่า
อืม ยังซื้อได้
segment ที่ ต่ำกว่าล้านเนี่ยจะค่อนข้าง
อืม
ชะลอตัวชัดเจนเพราะว่า
อืมครับ
เรื่องของการงานเรื่องของอะไรเนี่ยทำให้
ครับ
พวกนี้เขามี ลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็จะต้องชะลอแล้วก็
อา
ขณะเดียวกันแบงก์
ต้องประหยัดไปก่อนนะ <chuckles> เออ
ใช่แบงก์ก็จะปล่อยกู้ยากขึ้นแบงก์ก็จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับ
ครับ อืมอือๆ
ส่วนตลาดระดับบนเนี่ย
ครับ
เกิน5ล้านไปเลยเนี่ยก็ มีการชะลอตัวเหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ถ้าตลาดระดับบนเนี่ยจะเป็นบ้านหลังที่2ละนะซึ่ง
อืม ครับอืม
เขาก็ไม่รีบ <laughs> ไม่จำเป็นต้องรีบซื้อแต่ว่าตลาดที่ผมบอกว่าคิดว่ายังไปได้เนี่ยระดับ
อื มๆ อืม
กลางๆเนี่ย2-3 ล้านกว่าๆอะไรเงี้ยคือ
อืมๆๆ
ค่อนข้างจะเป็น real demand คือซื้อเพราะว่าต้องการอยู่จริงเนี่ยยังคิดว่ายังไปได้ครับ
อืม ครับ ยังไปได้อ๋อโอเคได้ครับงี้คุณภัครินทร์ถามถึงกระแสนิดหนึ่งอย่างผมเนี่ยไปดูข่าวมาว่าอย่างบางค่ายใหญ่ๆที่ทำคอนโดเนี่ยเรียกว่าขายแบบทุบราคาแบบขาดทุนกันเลยนี่เป็นยังไงนี่เรื่องจริงไหมกระแสแบบนี้
ครับผม อืม ครับ อืมอืม ครับ Developer ก็ หลายรายเขาต้องการระบายสินค้านะครับเพราะฉะนั้น
อืมๆครับ
ก็มีคนที่ ลดราคานะครับก็
ลดราคา
ถ้าลงลึกๆเนี่ยมีคนลงถึงเรียกว่า 30% ก็มี
อืมครับๆๆๆ
คือ อะไรเท่าทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อา คือปกติผู้ประกอบการนี่จะมี margin ประมาณ 30%ถูกไหม
ใช่นั่นคือ normal คือถ้าแต่ก็มีบางคนที่ในตลาดนะฮะลองดูว่าเขาก็ยอมลดหนักเลยเพื่อที่จะเอาสภาพคล่องเอา cash กลับเข้ามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นในทางกลับกันมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้บริโภคลูกค้าที่มีความพร้อมนะครับก็จะสามารถ
อาๆครับ เอาสภาพคล่องเงินมาก่อน อา ผู้บริโภคอา อืม
เลือกได้เป็นตลาดของผู้ซื้อที่คุณอาจจะได้
อืม
ของดีๆคือ ของที่ fundamental ดี
ครับครับ
ในราคาที่ ต่ำกว่าราคาที่ ตลาดจริงๆ
ตลาดจริงอ๋อครับก็ถือว่าปีนี้ก็ถือเป็นโอกาสทองของผู้ที่มีเงินเย็น
ใช่
ที่พร้อมจะลงทุนซื้อคอนโดอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
ในมุมการลงทุนเลยล่ะครับคุณภัครินทร์การลงทุนเองเนี่ยควรจะเลือกคอนโดราคาไหนในปีนี้และคิดว่าคุ้มค่ากับการลงทุนในยุคที่โควิด
ครับ ครับ อืม อืม อืมครับ
มาแบบนี้บ้างอา
คือ <coughs> คือโดยปกตินะครับ
เออ
ถ้าเรามอง สถิติย้อนไป 5 ปีนะครับตัวคอนโดมิเนียมเนี่ยจะราคาบวกประมาณ
ครับ
6% ต่อปี
คือเพิ่มขึ้น
average ราคาขายคือเรียกว่าบวก
ต่อปี
6% ต่อปี average
อืมอืมอืมครับ
5 ปีย้อนหลังนะครับ
อืม
ราคาที่ดินเนี่ยก็จะบวกประมาณ 5% ต่อปี
อืม
5 ปีย้อนหลังนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็น เรียกว่าเป็นตลาดของผู้ซื้อ
อาครับครับ
นะครับ ถ้าเราไปดูตลาดดีๆเนี่ย
อืม
ดูเรียกว่า fundamental นะครับ
ครับอืม
เรื่องของ product นะครับ เรื่องของ pricing
อืม
เรื่องของแบรนด์นะครับ
อืม
คือแบรนด์ที่ดีก็จะมี value ในการปล่อยเช่าหรือขายต่อเนี่ย
ครับ
เรา
อ๋อ
จะสามารถหาคอนโดหาของดีๆเนี่ย ในราคาที่ดีหรือในราคาที่ ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นได้
ถามต่อเลยแล้วกันครับว่าคำแนะนำสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีบ้านหลังแรกอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยากซื้อลงทุนคอนโด
ครับ ครับ
คุณภัครินทร์คุณภัครินทร์จะแนะนำยังไงบ้างสำหรับผู้ลงทุนที่มีรายได้สักประมาณ 15,000ที่คุณภัครินทร์บอกว่าเริ่มต้นเริ่มทำงานแล้วก็ถึง30,000
อืม ครับ ครับ ครับ
3-4 หมื่นเนี่ยเราสามารถเลือกลงทุนแบบไหนยังไงได้บ้างต้องกู้แบงก์มาลงทุนเลยไหมหรือต้องเก็บเงินกันก่อนยังไงดีฮะ
ฮะ อืม ครับ ก็ อย่างแรกก็อยากให้มีความพร้อมระดับหนึ่ง นะครับเพราะว่าคือการลงทุนเนี่ยผมขอแยกเป็น2แบบแล้วกันนะครับคืออย่างแรกคือเรียกว่าเป็นเก็งกำไร
อ่า ได้ เก็งกำไร
เก็งกำไรเนี่ยคือพวกที่ short term ที่เล่นแบบ
ใบจองเลยไหม
ก็จะขายใบจองไม่โอนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เร็วมากเลยนะนะ
ซึ่งอันเนี้ย ผมว่ามันสมัยนี้มันยากมากมัน
เออยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
คือ ก็ยังมีอยู่แต่ยากมาก
แต่ยากมากใช่ไหม
<laughs> สมัยก่อนเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้เพราะว่า
เออ เออเออ
จำนวนไอ้ supply มันไม่เยอะ
คนซื้อมันเยอะอา
แต่เดี๋ยวนี้ supply มันเยอะนะครับก็
อืมอืม
คือ และจริงๆ อย่างคอนโดเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์มัน
สินทรัพย์ใหญ่อ่ะ
ไม่ ใช่มันไม่เหมาะกับการมาเก็งกำไรอะไรแบบนี้ครับก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะ
เออสินทรัพย์ใหญ่ อืมอืมอืม
ถ้าลงทุนแบบเก็งกำไรเนี่ยมันจะเครียดนะคือมันจะต้องแข่งกับเวลาว่า
อืม อืมอืม
ต้องขายใบจองให้ได้ก่อนโอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าอ่ะเหมือนหมุนบัตรเครดิตเลยนะ
ใช่ใช่บางคนก็
<laughs> เอออ่ะ
แบบถึงเวลายอมขายขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยมันอันเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำมันไม่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ขายขาดทุนอ่าใช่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  ใช่ใช่อืมอืม อ่าโอเค
แต่การที่คิดว่าดีกว่าเนี่ยคือการลงทุนระยะยาว
อืม
นะครับลงทุนระยะยาวหมายถึงอะไรหมายถึงเราต้องดูกำลังตัวเองว่าเรามีความสามารถพอที่จะ
อืม
กู้ได้โอนผ่อนได้นะครับโอนได้นะครับ
ผ่อนได้ อืม
คอนโดก็จะเป็น asset ที่ดีนะฮะคือ
อืม
asset ความดีของคอนโดเนี่ยคืออสังหาเนี่ย มันเป็นการลงทุนที่เรียกว่า สู้กับเงินเฟ้อได้ดี นะครับและความเสี่ยงต่ำฮะเพราะอย่างที่ผมเรียนว่าต้นทุนมันมีแต่จะขึ้นจะขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช่ ขึ้น
แต่ว่าในขณะที่ถ้าเราได้มาในราคาต้นทุนที่ดีเนี่ย ปกติเนี่ยอสังหามันสู้กับเงินเฟ้อได้ดีอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืมครับครับ
โดยที่วิธีการเลือกนะครับก็
อืม
ก็อย่างที่เรียนครับว่าถ้าเราจะอยู่เองอันนั้นก็ง่ายเลยก็คือเลือกที่เรา
ก็ง่าย ชอบแล้ว <chuckles> อา
อยากอยู่นั่นแหละแล้ว นอนนอนไปเนี่ย value ก็ขึ้นมาทุกทุกคืนทุกคืน
อืม <laughs> โอเคเออๆนอนๆตื่นมาเป็นเศรษฐีก็ได้นะ <laughs> เออ
แค่อยู่อาศัยตรงนั้น ใช่ นอนนอน value ก็ขึ้นก็ขึ้นไปนะครับ
โอเค ครับ
แต่ต้องเลือกให้ถูกนะ
อาโอเคอา
<laughs> แต่ว่าถ้าเราจะ ลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยอันนี้ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงนะครับ
อืม อา
ทุก segment เนี่ยมันมีโอกาสในตัวมันเองนะครับมัน
อืมๆ
เรียกว่ามันก็จะมีของที่ผมแนะนำให้ดูพื้นฐานดีกว่า
อา
ก็คือเรื่องของ location
เช่นอะไรบ้างครับ อ๋อตรง location ต้องมาทำเล
ดีไหม
อา
ทำเลดีไหมนะครับ
ทำเล
ถ้าเราจะปล่อยเช่าเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
ดูว่าทำเลนี้เนี่ยเราเห็นผู้เช่าชัดเจน
อืม อืมอืม
ว่าผู้เช่าเราเป็นใครผู้เช่าเราเป็น
อืม
คนทำงานหรือผู้เช่าเราเป็นนักศึกษาหรือผู้เช่าเราเป็น
อืม อา
คนต่างชาติเราเห็นผู้เช่าชัดเจนไหมลงไปศึกษาตลาด
อา อืม อืมๆครับๆ
นะครับเราดู Product ว่า Product ที่เราสนใจเนี่ย ได้ดูแล้วแบบเทียบกับโครงการแถวๆนั้นน่ะ Product เราไม่ได้ด้อยนะครับแล้วก็เรื่องของแบรนด์อันนี้ผมค่อนข้างให้ความสำคัญ
สำคัญอืม
คือแบรนด์ที่ดีเนี่ย คล้ายๆกับเวลาเราซื้อรถยนต์
อืมๆๆอาจริงๆเวลาโดน discount เขาจะไม่กดราคาเราเยอะถูกไหม
เวลาที่เรา จะขายต่ออะไรอย่างเงี้ย ถูกครับ แบรนด์มันมี brand value ของมันอยู่
อาๆๆครับ
คือนอกจากมันการันตีเรื่องของคุณภาพแล้วเนี่ยมันยัง
อืม
ง่ายในการปล่อยเช่าเนี่ยคนก็รู้จักว่าอ๋อแบรนด์ของ
อื ม
บริษัทนี้น่าจะเป็นของดี หรือว่าเวลาจะขายต่อเนี่ยมันก็จะ
อืม
ได้ราคาที่ดีกว่า ด้วย brand value ที่ดีกว่าแต่อาจจะมีบางอันที่มันเป็น
ครับ
differentiate นะครับเช่น
อาๆ
อย่าง location เนี่ยเช่นถ้า โครงการที่มันอยู่อย่างเช่นใกล้สวนสาธารณะขนาดใหญ่ อย่างเช่นสวนจตุจักรสวนลุมอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นจุดขายที่ strong
อา ก็ตอบโจทย์อาครับ
สำหรับ เดี๋ยวนี้คือนอกจากวิวสวยแล้วแล้วก็เป็นเรื่องสุขภาพด้วยไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยคน
อืม อืมๆ
คือ สวนพวกนี้เนี่ย
อืม
เรียกว่าห้องคุณราคามูลค่าหลักล้านแต่วิวคุณอะ
เออ
หลักพันล้าน
หลักพันล้านเอ
<laughs> วิวซื้อไม่ได้นะครับ
อๆใช่ๆวิวซื้อไม่ได้ถูกต้อง
หรือว่าบางทีอาจจะเป็นพวกที่วิวแม่น้ำ
อืม อืม
ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นของที่มันเป็น rare
อื
มันจะมีน้อยมันก็จะมี value ตรงนั้น differentiate
มๆๆ อืมๆ อืม อืมครับหลักๆก็คือต้องดูปัจจัยเรื่องของทำเลที่ตั้งว่า
ครับ ครับ
ตัว traffic ตัวความต้องการของกลุ่มที่เราจะปล่อยเช่าหรือขายต่อเนี่ยกำลังซื้อมันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เรื่องของ
ใช่ ใช่
value ของ แบรนด์
ครับ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ
อาจจะขอ เติมเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
เออ
mass transit นะครับก็ยังไงก็
อา Mass Transit อา
มันเป็น สมัยใหม่ไปละมันยังไงมันเป็น
อา
เรียกว่าเป็น fundamental ที่สำคัญ
ๆรถไฟเหรอ
คือไม่ว่ารถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินเนี่ยคือไม่ว่าจะปล่อยเช่าหรืออยู่เองเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่
อารถไฟ เออ อืม
มันทำให้สะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับก็คนที่โครงการที่อยู่ใกล้
อืม
รถสถานีรถไฟเนี่ยมันก็จะมีความได้เปรียบแล้วก็
เออ ซับอืม
ที่ดินแถวสถานีเนี่ยมันก็จะแพง ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนที่ยิ่งซื้อก่อนเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับ
Rare item เนาะ เออๆๆ ครับ อืมครับครับอย่างนี้ถ้าประเมินในภาพรวมแล้วกันครับสำหรับมือใหม่เองที่ยังไม่เคยลงทุนคอนโดฮะทำเลที่ตั้งอย่างที่คุณภัครินทร์บอกว่าโอ้ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืม
โอกาสที่ผลตอบแทนจะเพิ่มมากขึ้นแต่ละปีเนี่ยมันสูงกว่าทำเลนอกเหนือจากรถไฟฟ้ามากน้อยขนาดไหนอะไร
อืม โดยเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ย5ปีเนี่ยค่าที่ดินเนี่ยเพิ่มปีละ5%แต่นี่คือพูดถึงที่ดินกว้างๆแต่ว่าถ้าที่ดินที่เป็น
อืม
specific แบบ
อืม
ใกล้สถานีรถไฟเนี่ยมันมีแต่หมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาใช่ๆๆแน่นอนอา
มันขึ้นมากกว่า5% ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยค่าก่อสร้าง
อืม
วัสดุเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ไม่เคยลดลง
ครับๆเออๆๆใช่ๆ
<laughs> มีแต่จะขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อเราลงทุนวันนี้เนี่ย
อืม
ในปีหน้าราคามันก็ปรับขึ้นปรับขึ้น
อ
มันเพราะโดย
ืม
ไม่ว่าจะค่าที่ดินค่าก่อสร้างค่าวัสดุแรงงานอะไรมันขึ้นหมด
อืมครับคือ
ครับ
yield นี่ทั้ง Capital Gain ของตัวราคาที่ดินตัว
อ่า
อสังหาริมทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อ่า ถูกต้อง
คนที่มาเช่าก็มีโอกาสอัปค่าเช่าได้ด้วยได้ไหมครับอันนี้ผม
ค่าเช่าก็มีโอกาสอัพครับแต่ต้องเรียนว่าค่าเช่ามันก็
พูดถึงเรื่องค่าเช่า
มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตลาดเหมือนกัน
อืมๆๆๆ
ว่า อย่างที่เราว่าถ้า ต้องดูกลุ่มลูกค้าว่าเราปล่อยเช่ากลุ่มไหน
อา กลุ่มไหนอา
ถ้าเป็นนักศึกษามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างจะมี
อ๋ออยู่ในเรตที่ความเหมาะสมของเขานะอาๆ
rate ของเขาแต่เขาก็จะค่อนข้าง stable มี season
อืมๆ
ว่าเปิดเทอมเนี่ยค่อนข้างจะดีอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นกลุ่มคนทำงานเนี่ย
อืม สาทรไปเลยโซนสาทรอะไรอะ
ใน หรือว่า
ชีวิต
พวก รัชดาอนุสาวรีย์อะไรก็ดี
อายังดีนะ
พวกนี้ก็ค่อนข้างจะมีตลาดที่เรียกว่ามีพื้นฐานมีแฟนคลับของคนทำงาน
อืม อาโอเค
แต่อย่างตลาดต่างชาติอย่างเงี้ย ก็เมื่อก่อนก็เคยดีแต่ตอนนี้พอเจอโควิดเข้าไปเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็จะ drop ฉะนั้น
อืม
เราก็ต้องดูพื้นฐานนิดนึงว่าเรา
อืม
เรื่องค่าเช่าเนี่ยเราจับกลุ่มไหน นะฮะแล้วก็พออย่างเงี้ยพออย่างกลุ่มต่างชาติตอนนี้ก็
อืม
ต้องลดราคาลงเพราะว่าผู้เช่าลดลงอันนั้นเป็น demand supply นะครับแต่ยังไงเนี่ย
อืม
มูลค่าพื้นฐานเนี่ย fundamental เนี่ย มัน ปกติมันจะปรับขึ้นอย่างที่เล่าว่าใช่ค่าที่ดินเพิ่มค่าก่อสร้างเพิ่มนะครับวัสดุแรงงานเพิ่มครับ
มันมีแต่เพิ่มขึ้นแหละนะเออ อืม ทำเลไหนที่คิดว่าเหมาะสมที่แบบน่าลงทุนนะคุณภัครินทร์เอาในกรุง้เทพเลย
โอ ถ้าผมแนะนำเนี่ยผมก็จะอิงเรื่องสถานีรถไฟ
เออ รถไฟเป็นหลัก
รถไฟเป็นหลักแต่สถานีเนี่ยมันแต่ละสถานีเนี่ยมันมีความเจริญไม่เหมือนกัน นะครับเราจะเห็นว่ามีสถานี
อืมอืม อาใช่ๆๆอา
ที่ฮอตสถานีที่ แบบเพิ่งเปิดใหม่ยัง
มันผู้อยู่อาศัยนะ
กลางทุ่งอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
อาๆๆ
คือถ้าเราไปซื้อสถานีที่ฮอตเลยเนี่ย
เออดีไหมอย่างงั้นดีไหม
ราคาก็ ดีแต่ว่าราคามันสูงนะ
แพงอา
ราคามันก็จะสูงเราถ้าเรามามองในแง่ลงทุนเนี่ยเหมือนเราอาจจะ ต้นทุนอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ว่าถ้า
อืม
มันจะมีอีกพวกหนึ่งคือสถานีที่มันอยู่ในเรียกว่าเป็น growth area
กำลังจะเติบโต
กำลังจะเติบโตครับมีอนาคตมี future development มากมายนะครับอย่างเช่น แถวห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็ดีมากอยู่แล้วนะครับมี
อืมใช่ๆ
เซ็นทรัลลาดพร้าวเป็น flagship
ใช่ flagship
แล้วก็อนาคตภายใน 3 ปีนี้จะมีออฟฟิศใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากจะมีหมอชิตเกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้มันเห็นอยู่แล้วว่าเนี่ยคือแบบ future growth area
อ๋อ
คือ ถ้าซื้อตอนนี้แล้วก็ ใจเย็นนิดนึงรอ 2-3 ปีเนี่ยต่อไปตรงนี้มันก็จะ
อืม
โอ้โหมันจะเป็น new CBD ขึ้นมา
อื มๆๆครับเอออย่างงี้ตัวแปรหลักๆแล้วกันครับเป็นแนะนำมือใหม่แล้วกันครับว่า
ครับ
โอกาสที่จะเป็น growth area เนี่ย indicator หลักๆที่เราจะต้องมองเนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรบ้างครับ
อืม ครับ อันแรกผมก็ดูเรื่องของ traffic นะครับว่าอย่างที่บอกว่า
Traffic
ตอนนี้เนี่ย mass transit พวกสถานีรถไฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่
มันเป็นดึงดูดเนาะเป็นแม่เหล็กนะเออๆๆใช่ๆ
มันตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่ คือ มันเป็น facility หลักนะครับถ้ามีสถานีรถไฟเนี่ยอย่างน้อยมัน
อืม อืม
value มันขึ้นแล้วตรงนั้นนะครับแล้วก็ดูว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะ
ครับ
คือมันมี เรียกว่าสิ่งที่ surrounding ที่ support อะไรบ้างนะครับเช่นห้างสรรพสินค้า มหาลัยนะครับโรงพยาบาล
อืม
นะครับหรือว่าเป็นแหล่งงานแหล่งออฟฟิศ
อืมครับ
ซึ่งถ้า พวกนี้เป็นตัวที่มันจะแบบ magnet ที่จะสร้างความเจริญให้กับโซนนั้น
อืม
แต่อย่างที่เรียนว่าถ้าตรงจุดที่มันมี magnet พร้อมเนี่ยราคามันก็สูง
ใช่ใชๆๆ
คือไปซื้อลง่ทุนตอนเนี่ย ก็อาจจะปล่อยเช่าอาจจะได้ผลตอบแทนได้ยิวไม่สูงเท่าไหร่แต่ถ้าเราซื้อแล้วเรารอว่าพวก magnet พวกนี้กำลังจะเกิดขึ้นใน2ปี3ปีเนี่ยอันนั้นจะได้ต้นทุนที่ดีกว่า
อืม ต้นทุนที่ดีกว่าคือถ้าสมมติว่า
ใช่
ทางคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนที่อยากได้แบบลงทุนแล้วสภาพคล่องสูงๆ ก็อาจจะไปซื้อในโซนที่มี
อืม
traffic มีคนต้องการเยอะๆแบบอาจจะแพงหน่อยแหละ
อ่า
แต่ยังไงซื้อขายคล่องแน่นอน
อ่า
แต่ถ้า
อ่า
ไปลงทุนใน growth area อาจจะต้องแบบรอนิดนึง เงินเย็นๆหน่อยๆ แต่
จริง
Capital Gain มหาศาลแน่
จริงๆก็เทียบกับหุ้นก็ได้
นะ เออเหมือนกันไหมเหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกันว่าคุณถ้าซื้อหุ้นที่มัน ตัวใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบ
Turn around growth อะไรอย่างเงี้ยนะ
capital gain ก็จะ
ดีเลย
ก็ดีแต่ก็จะไม่สูงมากแต่ถ้าซื้อหุ้นที่เรารู้ว่า
เปอร์เซ็นต์อ่าใช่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 อืม
มีอนาคตพื้นฐานดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องรอนิดนึงนะปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ต้นทุนต่ำกว่าก็จะ
อ่า ครับอืม อืม อืม
capital มันก็จะสูงกว่าตรงนั้นต้องเรียนว่ายังไงการลงทุนก็คือความเสี่ยง นะครับอันนี้เป็นหลักพื้นฐาน แต่ความเสี่ยงเนี่ยเขาบอกว่า มันคือความไม่รู้ <laughs> ความไม่รู้แต่ยิ่งเราทำการบ้านเยอะเราก็จะรู้มากขึ้น
อ่า
และจริงๆสมัยนี้มันทำการบ้านไม่ยากนะครับมัน
ครับครับ
ขยันขยันหน่อย Google เอาเลยก็ได้ข้อมูลเยอะแยะนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากท่านที่อยากจะลงทุนก็คือมัน คือคอนโดเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ดีนะครับมันอย่างที่เรียนว่ามัน
ราคาขึ้นทุกปีนั่นแหละอืม
ราคาขึ้นแล้วมันก็ สู้กับเงินเฟ้อได้ดีนะครับแต่ว่าอย่าลงทุนเกินตัว
อืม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 
คือ ต้องประเมินกำลังของตัวเองว่า
อ่า
ถ้าเราไหวนะแล้วเราไม่เดือดร้อนจากการลงทุน
อืม อืม ก็ถือว่า
ครับ
ก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเรา
ครับ
ในระยะยาวได้ดีเหมือนกัน
คือผลตอบแทนเนี่ยตอนนี้ของ คอนโดของพฤกษาเองเนี่ย มีที่ทำผลตอบแทนได้ตั้งแต่ 6% ถึง 6 ถึง 10% ก็มีนะ
โอ้โหอา
นะครับในการปล่อยเช่าเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ทำเลอยู่ที่ตลาดเช่านะครับและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่
อืมอืม อืม
มีโปรโมชั่นดีๆเยอะนะครับก็
อืม
ผมว่าเป็นนาทีทองของผู้ซื้อเลยแหละนะฮะ
ผู้ซื้อแหละ ใครมีเงิน
ถ้าปีนี้ผมว่าถ้าใครพร้อมนะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการลงทุน
อ่าโอเคได้ครับเมื่อกี้คุณภัครินทร์เกริ่นมานิดนึงแล้วฮะว่าโครงการของพฤกษาเองก็มีนะฮะผลตอบแทน
ครับ
6-10% ก็ยังมีนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณภัครินทร์อยู่กับผมก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับการเลือกซื้อคอนโดอย่างไรนะฮะในโครงการที่มีโอกาสที่ได้ผลตอบแทน
ครับ
6-10% นะด้วยนะโอเคได้ครับงั้นสัปดาห์นี้ขอบคุณคุณภัครินทร์มากนะครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไว้เจอกันนะครับถ้าคุณผู้ชมเองสนใจเรื่องของการลงทุนนะก็สามารถกด
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
Subscribe ได้ที่ข้างล่างนะครับติดตาม InfoQuestNews ได้เลยนะครับขอบคุณครับ